สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ชื่นชอบควายสวยควายงามนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel jimmy aramboy นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องการพัฒนาสายพันธุ์ควายนะแล้วก็ ควายนะฮะมีการ เขาเรียกว่า มี <coughs> นิยมนะฮะเขาเรียกว่านิยมนะฮะนิยมด้วยกัน3แบบนะฮะ3ประเภทก็คือควายเนื้อ ควายพัฒนาควายสวยงามนะครับ หลังจากที่ผมศึกษามานะก็มีอยู่3ประเภทใหญ่ๆนะที่เขานิยมกันนะครับผม ผมได้ดูคลิปพี่ท่านหนึ่งนะครับที่บอกว่าพัฒนาสายพันธุ์ควายเนี่ยให้มันสูงเนี่ย ทำง่ายๆนะครับผม ซึ่งผมมองว่า ถ้ามันง่ายมันไม่น่าจะแพงขนาดนั้นนะครับผม คืออยากจะบอกพี่ว่าการพัฒนาสายพันธุ์ควายเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะสูง ได้เสมอไปนะแล้วมันอยู่ที่สายพันธุ์นะมันอยู่ที่ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วก็ เขาเรียกว่าต้นตระกูลของเขาว่ามันใหญ่สูงใหญ่หรือว่า อยู่ที่กรรมพันธุ์ของเขาด้วยนะฮะว่ามันใหญ่หรือเปล่านะครับผม สำหรับพี่ที่บอกว่าทำง่ายมากอะไรง่ายมากทำไมถึงแพงขนาดนั้นมันทำให้ถูกๆนะฮะคืออยากจะบอกนะคือว่า ควายเนี่ย เราจะพัฒนาให้มันใหญ่มันสูงได้เนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลานานนะครับผม อย่างคนมีตังเนี่ยอย่างคนมีตังเขามีอย่าง ผมบอกง่ายๆเลยอย่างคนมีต้นทุนเนี่ย เขาซื้อ140มาเนี่ย140คือ140บวกๆเนี่ย เขาสามารถที่จะพัฒนาให้มันสูง150ได้อะไรเงี้ยนะฮะเพราะว่า หนึ่งเลยนะฮะพ่อพันธุ์เนี่ยมันสูงอยู่แล้วนะฮะมันมีตัวที่แบบดังๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็แม่พันธุ์เนี่ย คืออย่างน้อยเนี่ย จะต้องให้สูง140นะครับผมเพราะว่าหนึ่งเลยนะฮะได้จากพ่อพันธุ์1 50% จากแม่พันธุ์ 50% นะเพื่อที่จะให้ลูกออกมาสูงนะฮะอย่างคนที่แบบไม่มีต้นทุนแบบต้นทุนไม่สูงนะฮะที่จะมาเล่นควายพัฒนาสายพันธุ์อย่างเงี้ย สูง130ได้ไหมนะฮะได้ครับแต่ต้องใช้ระยะเวลานานนะครับผมเพราะว่าหนึ่งเลยนะอย่างที่ผมบอกนะฮะได้จากแม่50นะฮะได้จากพ่อ50โอกาสที่จะได้จากพ่อ70มันก็มีนะฮะแต่ก็คือว่าได้น้อยนะฮะก็คือคิดโดยเฉลี่ยนะฮะได้จากพ่อ50จากแม่50นะฮะ กว่าลูกจะพัฒนาได้สูง140ขึ้นอย่างเงี้ยก็ใช้ระยะเวลานานนะส่วนมากเขาจะไม่ค่อยเอา130มาพัฒนาสายพันธุ์นะเพราะว่าหนึ่งเลยมันก็ใช้ระยะเวลานานนะฮะเขาก็เลือกที่จะซื้อ 137 ขึ้นไปนะ136 137 ขึ้นไป เพื่อที่จะไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับ จากที่ผมศึกษามานะ ถ้าผิดถูกประการใดก็ขอคำแนะนำนะฮะคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผม คือ ควายนะฮะมีอยู่ 3 ระดับนะครับ ก็มีควายเนื้อ ควายพัฒนาแล้วก็ควายสวยงาม 3 เกรดนะฮะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือควาย อะไรนะควายแปลกนะฮะควายที่แบบว่าหูเขาผิดประเภท หรือไม่ก็ แคระอะไรเงี้ยนะฮะก็คืออันนี้แยกประเภทก็คือผมจะแยกประเภทไปคือประเภทที่4นะฮะอันนี้ก็คือคนมันก็มีกลุ่มเล่นนะฮะก็ กลุ่มที่เลี้ยงแบบนี้อยู่ก็อันนี้ก็คือเอาแบบ สามประเภทใหญ่ๆเลยแล้วกันนะครับผมก็จะมี สวยงาม พัฒนาแล้วก็ควายเนื้อ เกรดแรกๆเลยเกรดต่ำสุดก็คือควายเนื้อนะครับควายเนื้อเป็นควายที่ ขายง่ายขายคล่องนะครับควายเนื้อคือ พ่อค้าเป็นคนตีราคาให้นะครับผม เราไม่สามารถกำหนดราคาได้นะฮะ พ่อค้าเป็นคนตีราคาให้แล้วก็มีควายพัฒนานะควายพัฒนา ราคาอยู่ที่ประมาณลืมบอกไปนะควายเนื้อก็ราคาหลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นนะครับผมถ้าหลักแสนก็คือพ่อค้าเขาไม่เอาอยู่แล้วนะเพราะว่าควายเนื้อมันก็หลักหมื่นนะฮะควายพัฒนาก็จะ <coughs> โอ้ย ควายพัฒนาก็จะอยู่ที่ หลักหมื่นถึงหลักแสนนะครับผมแล้วก็ควายสวยงามหลักหมื่นถึงหลักล้านนะครับ อยู่ที่ว่าเขาซื้อมาได้ในราคาหลักเท่าไหร่ราคาควายสวยงามนะฮะก็แล้วแต่ความชอบ พอกันแต่ละคนนะครับผม อย่างที่ผมบอกนะฮะควายนะฮะควายมันมี สายพันธุ์พันธุกรรมอะไรต่างๆนานาที่เราจะมาพัฒนาสายพันธุ์นะครับผม กว่าจะพัฒนาให้มันสวยงามให้มันออกมาตาแต้มแก้มจ้ำอัตลักษณ์ครบเนี้ย <coughs> ก็ใช้ระยะเวลานานพอสมควรนะครับผม หลักๆเลยก็ประมาณ คนมีเงินอ่ะ อย่างน้อยก็ประมาณ 3-4 ปีถึง 5 ปีนะอันนี้คือคนที่มีต้นทุนที่สูงนะฮะที่สามารถที่จะซื้อควาย สวยๆ มาทำได้นะฮะอันนี้ก็คือคนที่มี ต้นทุนนะฮะสำหรับคนที่พัฒนาสายพันธุ์ที่อยากจะให้มันสูงใหญ่นะครับผม มี ปัจจัยอยู่2อย่างนะก็มีอาหารการกินนะครับผมแล้วก็สายพันธุ์นะครับผม ที่จะพัฒนาให้มันสูงได้นะฮะแล้วการที่จะพัฒนาให้มันสูงได้นะฮะ ต่ำๆเลยนะฮะคนที่ไม่มีต้นทุนนะอย่างน้อยเป็น10 ปีนะครับผม แล้วก็คนที่มีต้นทุนหน่อยนะก็ประมาณสัก 3-4 ปีก็น่าจะได้นะครับ อยู่ที่ว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยจะสูงเท่าไหร่นะครับผมโอกาสที่จะลูก ให้สูงถึง150ได้มีสูงนะถ้าแม่สูง140แล้วก็พ่อสูง170อะไรประมาณนี้นะฮะ โอกาสที่จะทำให้ลูกสูงได้นะครับ การพัฒนาสายพันธุ์นะครับผมเป็นการพัฒนาที่ เขานิยมพัฒนาไปควบคู่พร้อมกับการเลี้ยงเนื้อไปด้วยนะฮะเพราะว่าจะมีเงินหมุนนะครับผม เหมือนกันฮะก็สวยงามก็เลี้ยงเนื้อไปด้วยเพราะว่าเงินหมุนน่ะมันต้องมีเงินหมุนเลี้ยงคนเลี้ยงอยู่แล้วนะฮะก็จะผสมกันไปด้วยเลี้ยงผสมผสานนะฮะเพื่อที่จะได้เงินมีเงินหมุนนะถ้าเลี้ยงแบบพัฒนาสายพันธุ์อย่างเดียวมันอย่างเงี้ยมันก็จะต้องมีงานอาชีพหลักด้วยมีอะไรด้วยเพราะมันจะต้องใช้เงินนะครับในการเลี้ยงนะฮะ ผมได้ดูคลิปพี่ท่านหนึ่งที่บอก ทำไมควายทำไม มันแพงมันไม่ควรที่จะแพงใช่ไหม คือ ปีนึงนะฮะควายนะฮะปีนึงออกลูกแค่ตัวเดียวนะฮะโอกาสที่จะออกลูกแฝดก็มีน้อยมากนะฮะ จะบอกยังไงพี่ดีอะ ถ้าพี่ได้ลองเลี้ยงแบบจริงๆจังๆนะพี่ ผมอยากจะบอกพี่นะว่า มันใช้ระยะเวลานานนะครับแล้วก็ ไม่ให้อะไรเขาหน่อยหรือว่าเขากว่าที่จะพัฒนาให้มันสูง140ขึ้นได้เนี่ยมัน ไม่ใช่แบบ แค่ปี2ปีแล้วมันได้เลยนะกว่าที่จะ สมมติถ้าคนไม่มีต้นทุนเงี้ย เอาซื้อแม่มา135แล้วกัน135นะแล้วก็เอาพ่อพันธุ์ที่ สูงๆเนี่ยใส่ไปเนี่ยอย่างน้อยมันต้องมีตั้ง3รุ่นนะฮะกว่าที่จะทำอัพให้มันสูงถึง150ได้เนี่ยอย่างน้อยต้องประมาณตั้ง3รุ่นนะฮะ3รุ่นเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับว่า พ่อ แม่พันธุ์เนี่ยสมมติออกแม่ตัวเมียหมดเลยนะแม่ตัวเมียหมดเลย สูง135แม่ตัวเมียออกลูกเป็นตัวเมียหมดเลย พูดงงๆนะ ออกลูกเป็นตัวเมียหมดเลยนะฮะ3ตัวนะครับผมก็คือเจน1นะฮะเจน1ออกมานะฮะ ใช้ประมาณระยะเวลาประมาณ2ปีกว่านะครับ2ปี 2ปีครึ่งอะตีให้เลย2ปีครึ่งนะครับเพื่อที่จะผสมพันธุ์ต่อนะ2ปีครึ่งแล้วนะฮะ แล้ว2 ปีครึ่งเนี่ยไอ้ลูกตัวที่2เนี่ยออกมาเป็นเจน3นะครับเป็นเจนที่3นะฮะ ต้องใช้เวลาอีก2 ปีครึ่งนะครับรวมไปแล้ว5 ปีนะครับผม เนี่ย5 ปีแล้วนะฮะกว่าจะได้ ตัวที่แบบเด่นๆนะสูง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 สวยๆเนี่ย ต้องใช้ระยะเวลา5 ปี จะพูด2 ปี5 ปีนะฮะ เห็นไหมฮะว่ามันใช้ระยะเวลานานแค่ไหนนะฮะ กว่าที่จะเลี้ยงให้มันสูงมันสวยมันแบบถูกใจคนที่จะซื้ออะ ถูกใจคนที่จะซื้อได้ฮะถูกใจคนที่ชอบได้เนี่ย ต้องใช้เวลาระยะเวลานานพอสมควรนะครับผม ฝากไว้สักนิดนะครับผมก็สำหรับใครที่เป็นพ่อค้าเนื้อค้าควายอยู่แล้วคืออยากจะให้ อย่าไปกดราคาเขามากนะครับผมอย่าไปกดราคาของ คนที่ เลี้ยงนะเป็นเกษตรกรที่เลี้ยงอยู่นะอย่าไปกดราคาเขาเยอะเกินไป ค้ากำไรพอสมควรนะครับผมให้ราคาเขา พอที่เราจะไปได้อะไรอย่างเงี้ยนะ นิดนึงนะครับผมฝากไว้นิดนึงนะครับก็ฝากไว้ให้คิดนิดนึงนะฮะก็เขากว่าที่จะเลี้ยงได้ก็ นะก็โรคมั่งอะไรมั่ง ฝนตกมั่งเป็นหวัดอะไรก็ต้องดูแลโอ้โห เยอะแยะเลยนะเห็นแล้วก็ อยากช่วยเขา นิดนึงนะครับ แล้วก็ ควายสวยควายงามนะครับผมก็ตอนนี้ก็ สำหรับใครที่อยากจะซื้อนะครับอยากจะซื้อกับผมนะครับผมควาย สายพัฒนานะครับควายแล้วก็ควายสวยงามนะส่วนมากก็ผมก็จะลงขายส่วนมากก็เป็นควายพัฒนาซะมากกว่านะเพราะว่าสวยงามส่วนใหญ่ก็มัน ไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นควายพัฒนาที่จะเอามา เนื้อก็ได้หรือว่าจะเป็น เอาไปเป็นสวยงามก็ได้ แต่ก็ถ้าจะเอาไปเป็นสวยงามเนี่ยมันก็ใช้ระยะเวลาพอสมควรนะครับผม ถ้าใครนะก็ ถ้าใคร อยากจะให้ความรู้เพิ่มเติมก็คอมเมนต์ด้านล่างนะครับผม คอมเมนต์ด้านล่างได้นะฮะ แล้วก็ อีกอย่างนะครับผมก็ มีความรู้ ศึกษาพอ ประมาณนะผมก็ศึกษาพอประมาณในการเรื่องเลี้ยงควายเรื่อง การจำกัดสายพันธุ์แล้วก็การพัฒนาสายพันธุ์ นะฮะก็ศึกษา มาบ้างนะฮะก็ไม่ได้มากไม่ได้เป็นกูรูสักเท่าไหร่นะก็ ติดคำว่าก็มากเหลือเกินนะครับผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ อย่าลืมนะฮะก็อีกแล้ว <laughs> ติดคำว่าก็มากเกินไปนะฮะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับผม ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และอย่างนะ ถ้าคลิปนี้ ให้ความรู้แก่ ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่นะฮะ เกษตรกรที่เลี้ยงควายนะฮะที่ชื่นชอบควายสวยควายงามแล้วก็ควายพัฒนาสายพันธุ์นะครับผม ก็อย่าลืม กดไลค์นะฮะกด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีอัปเดตเกี่ยวกับควายสวยควายงามหรือควายพัฒนาสายพันธุ์หรือผมอยากจะลงควาย พัฒนาสายพันธุ์นะควายสวยนะ ก็อย่าลืมติดตามกันได้นะฮะราคาเป็นกันเองนะไม่ได้ผมก็ไม่ได้เอากำไรเยอะแยะนะก็1,000 2,000นะค่าแบบ ค่าดำเนินการนะค่าดำเนินการต่างๆนะผมก็ไม่ได้เอาเยอะมากมายก็ช่วยกันไปนะฮะช่วยให้เกษตรกรแถวบ้านผมมีรายได้นะครับผม แล้วก็ถ้าใครอยู่จังหวัดไหนก็สามารถไปส่งได้นะก็มีรถรับส่งควาย นะฮะ สำหรับคลิปนี้นะฮะลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่ EP หน้าแล้วก็ โอกาสหน้า ถ้าอัปเดตความรู้มากขึ้นก็จะมาพูดความรู้นะนี่นะผมก็อาจจะพูดงงๆไปหน่อยนะฮะ <laughs> ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ โอเคครับสวัสดีครับ